วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่สน.ทุ่งสองห้อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมค่ะได้คุมตัวนายธีรวัฒน์ศรีรอด หรือเบิร์ดวันว่างๆค่ะ เพื่อไปทำการฝากขังที่ศาลอาญารัชดาตามขั้นตอนตามกฎหมาย หลังจากถูกจับกุมในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ หลังพบโพสต์คลิปอนาจารกลั่นแกล้งนายธนาคารคันทีหรือแบงค์เลสเตอร์ค่ะซึ่งในระหว่างการควบคุมตัวค่ะผู้สื่อข่าวได้ถามถึงกรณีที่มีบุคคลออกมาแฉถึงคลิปที่มีการให้พ่อบ้านคลองเตยล่วงละเมิดทางเพศแบงค์ทางทวารหนักและปรากฏคลิปในกลุ่มไลน์นายธีรวัฒน์ยืนยันค่ะว่าไม่ได้ปล่อยคลิปแต่ยอมรับเป็นเพียงการถ่ายกันเล่นๆและไม่ได้รายได้จากคลิปนี้ค่ะทั้งนี้ค่ะเบื้องต้นท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนทำการคัดค้านการประกันตัวของผู้ต้องหาเนื่องจากเกรงว่าจะหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN.